สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยพามาดูต้นขิงนะคะ ขิงที่ตอนนั้นพี่อ้อยสั่งซื้อมาเนาะแต่เป็น รุ่นไม่ใช่สิไม่ใช่ที่สั่งซื้อ รุ่นที่5 โลนะคะ จ่ายค่าส่งเอง100 บาท นะคะ5 โลจ่ายค่าส่งเอง100 บาทเห็นไหมคะ เราเหลือจากทานนะคะ ก็จะเป็นแบบ ตามแง่งเล็กๆของเขาเนาะเขาก็จะแตกมันเขาจะแตกใบอ่อนอะไรประมาณนั้นนะ พี่อ้อยก็เอามาลงดินไว้นะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยว ไม่ถึงปีนะคะ ก็เก็บทานได้นะคะ ขุดขึ้นมาทาน แล้วเหลือหัวเหลือเง่าก็เอาลงดินนะคะนำมาลงดินต่อนะคะ ขอโทษนะคะบางทีพี่อ้อยพูด บ้านๆไปหน่อยนะคะ ใช้คำว่าเอาเนาะ นำมาลง กลบในดินนะคะ ก็จะได้ นะคะก็จะได้ต้นขิงนะคะ แล้วก็จะมีขิงอ่อนทานเองเนาะ เห็นไหมคะกำลังงามเลย นะคะ กำลังงามเลยวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกดูดิ ใบเลอะมอมแมม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ พี่อ้อยก็ นำ ต้นขิงสวยๆ น่ารักน่ารักมาให้ชมนะคะ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีเนาะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานนะคะ ไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ